สวัสดีครับ วันนี้ร้านจอมฟิชชิ่งครับ วันนี้มีสินค้าเข้ามาใหม่แล้วครับ เป็นคันเบ็ดครับ จากค่าย ASHINO ครับ นี่ครับ มาเป็นลังเลยครับ คัน ASHINO MILESTONE ครับ มีแปดเก้าสิบฟุต เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหน้าตาข้างในจะเป็นยังไงครับอ่ะครับคัน MILESTONE คันนี้แปดฟุตครับเราไปดูเวทข้างข้างในกันครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่ นี่ครับ คัน MILESTONE แปดฟุต จากค่าย ASHINO เป็นด้ามเคลือบครับ นี่ เวท เวทเท่าไหร่ เวทสิบห้าสามสิบครับ ตอนนี้เวทแข็งครับ นี่ นี่ครับ นี่ เวทแข็ง อ่าครับ ถ้าใครสนใจก็แวะเข้ามาดูได้ที่ร้านครับ ร้านจอมฟิชชิ่งครับ หรือว่าก็ทางไลน์ก็ได้ครับ เบอร์โทรก็ได้ครับ นี่ครับ ร้านจอมฟิชชิ่งครับ อ่าเผื่อใครหาอยู่ครับ ก็แวะมาดูได้ที่ร้านครับ นี่ ครับคัน MILESTONE ครับ มีแปดเก้าสิบฟุตครับ ก็ลองติดต่อเข้ามาดูครับ